สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเองอร่อยจัง มีมังคุดคัด ขาวๆกรอบๆ ทานเย็นๆ อร่อยชื่นใจมาฝากค่ะ มังคุดคัด เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี้เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นต้องเตรียมมังคุดนะคะ มังคุดที่ใช้จะเป็นมังคุดแก่ เปลือกยังสีเขียวอยู่นะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำกันค่ะ กะละมังที่ 1 มีน้ำเปล่า เกลือป่น คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เกลือละลายให้หมด อันนี้จะใช้เกลือเข้มข้นหน่อยนะคะ ไว้สำหรับล้างยางมังคุดค่ะ กะละมังที่ 2 จะมีน้ำเปล่า เกลือป่น น้ำมะนาวนะคะ กะละมังนี้จะไว้แช่มังคุดที่คัดเปลือกออกแล้วนะคะ แช่ไว้เพื่อให้มังคุดขาวไม่ดำคล้ำนะคะ เมื่อเราได้น้ำทั้งสองกะละมังแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรก ใช้มีด อันนี้ใช้มีดคมหน่อยนะคะ ต้องระวังด้วย เพราะว่ามังคุดเปลือกแข็งตัดหัว ตัดท้ายของมังคุดนะคะ แล้วก็แช่ในกะละมังที่ 1 ยางมังคุดจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็ล้างยางออกซะหน่อยนะคะ เพราะมังคุดยางเยอะจริงๆ เมื่อล้างยางออกแล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ปอกเปลือกมังคุด ค่อยๆปอกนะคะ เพราะว่าถ้าเรา กดมีดลึกลงไปก็จะโดนเนื้อมังคุด ทำให้เนื้อมังคุด ติดยางได้อะค่ะ ค่อยๆใช้มีดนะคะ ปอกไปเรื่อยๆ ให้ถึงเนื้อของมังคุดนะคะ เนื้อสีขาวๆ ค่อยๆทำนะคะ อย่างที่บอกถ้าเรากดมีดแรงไป มีดก็จะกินเนื้อมังคุด ค่อยๆใช้มีดปอกแกะไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำ ต้องเอาเปลือกของมังคุดออกให้หมด ตอนปอกเปลือกมังคุดนะคะ ปอกไปเอามังคุดจุ่มน้ำไปนะคะ เพราะว่ายางมังคุดออกเยอะ น้ำเกลือจะช่วยได้ค่ะ เอามีดซ้อตามร่องด้วยนะคะ ปอกเสร็จแล้วเอาแช่ในกะละมังส่วนที่2ค่ะ ไม่ให้มังคุดดำนะคะ แล้วล้างมังคุดด้วยน้ำสะอาด 1-2 รอบนะคะ อันนี้มังคุดที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ แช่ด้วยน้ำแข็งค่ะ เพื่อมังคุดของเราจะได้เย็นเร็วๆ เมื่อมังคุดของเราเย็นแล้ว ก็เอามาเสียบไม้ได้เลยค่ะ ไม้หนึ่งก็สัก 3 ลูกนะคะ กำลังสวย เอามาเรียงใส่ถาดเหมือนที่เขาขายเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มังคุดคัด